เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH นะจ๊ะวันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นใน Pocket Ants นะครับคือนี่กิจกรรมฮาโลวีนเริ่มวันที่สิบแปดนะครับผมตอนนี้ก็วันที่สิบเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยวันที่สิบสามแล้วเหลืออีกห้าวันจะเริ่มกิจกรรมนี้น่าจะเป็นวันเสาร์หน้าหรือเปล่าหรือวันจันทร์วะวันที่สิบแปดนี่ตรงกับวันอะไรอ่ะเดี๋ยวขอดูปฏิทินแป๊บหนึ่งนะ สิบแปดตรงกับวันศุกร์ว่ะอ๋อวันศุกร์เนี่ยวันวันศุกร์ที่จะถึงนี้ ก็กิจกรรมนี้จะเริ่มวันศุกร์ที่จะถึงนี้จนถึงวันที่สี่ November พฤษภาพฤพฤษภาปะ มีนาเมษาพฤษภาพฤศจิกาเอ๊ะพฤศจิกาหรือพฤษภาวะ พฤศจิกาพฤษภานั้นมันเดือนห้าเออพฤศจิกานะฮะตั้งแต่วันที่สิบแปดตุลาถึงวันที่สี่พฤศจิกายนนะครับผมเออ รายละเอียดกิจกรรมก็เดี๋ยวเราไปดูในกลุ่มกันน้องปิกกี้เขาได้แปลไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไป นี่น้องปิกกี้แปลกิจกรรมไว้ให้แล้วนะฮะกิจกรรมกิจกรรมค่ำคืนสยองขวัญวงเล็บฮาโลวีนนั่นเองกำลังมาใน Pocket Ants นะครับผมระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่สิบแปดตุลาคมถึงวันที่สี่พฤศจิกายนนะฮะก็รายละเอียดกิจกรรมจะมีดังนี้จะมีฟักทองปรากฏทางตอนเหนือของรังน่าจะเป็นฟักทองรูปเมื่อกี้แหละไอ้รูปฟักทองเมื่อกี้แหละที่เราเข้าเกมมาแล้วมันโผล่ขึ้นมาให้เราดูเนาะซึ่งเป็นแหล่งเก็บเห็ดและใบไม้อย่างไม่จำกัดแต่ละอย่างได้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากกดซอสนะครับผมจะอยู่ได้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ง่ายๆเลยกิจกรรมมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเกมเปิดมา สามสี่ ปีเนี่ยเราก็เห็นกิจกรรมในแบบเดิมๆซ้ำๆมาทุกๆครั้งอยู่แล้วล่ะก็ไม่ต้องเดาอะไรยากรอบนี้ก็แค่จะมีฟักทองขึ้นมาแค่นั้นเองแต่ละกิจกรรมมันก็จะมี เหมือน spawn item ให้เราไปเก็บที่แตกต่างกันให้มันเข้ากับกิจกรรมอ่ะแบบถ้าเป็นฮาโลวีนก็จะเป็นฟักทองรูปหัวกะโหลกอะไรอย่างนี้หรือถ้าเป็นวาเลนไทน์ก็จะเป็นเค้กรูปหัวใจอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นกิจกรรม Easter egg ก็จะมีไข่ให้ไปเก็บประมาณนั้นครับผมอืม เก็บแต้มกิจกรรมเพื่อเรียกแมลงตัวใหม่อ่ามีแมลงตัวใหม่แล้วนะรอบนี้มีแมลงตัวใหม่ว่ะซึ่งฮาโลวีนเนี่ยเราเคยเก็บตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูในเกมก่อนฮาโลวีนเนี่ยเราเคยเก็บเอ่อผมขอดูคอลเลกชันก่อนฮาโลวีน นี่ไอ้สกูนี่หัวกะโหลกนี่ก็ฮาโลวีนใช่ไหม special ใช่ไหมอ่าอ่าใช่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  นี่เห็นไหมรูปฟักทองเนี่ยแล้วก็จะมีตัวแรกๆเลยที่ผมเก็บได้นี่ก็นี่ก็ฮาโลวีนเหมือนกัน แล้วมีอีกกี่ตัวมีน่าจะมี ก็จะมีแค่นี้แหละมีสองตัวเพราะว่าเกมมันเปิดมาสามปีเองนี่ มันก็น่าจะมีกิจกรรมฮาโลวีนแค่สามครั้งนี่นี่อ๋อนี่นี่ไงนี่อีกอันนึง นี่ตัวฮาโลวีนอ่าก็ไม่รู้ว่ากิจกรรมในรอบนี้เนี่ยมันจะมีฮาโลวีนเป็นตัวอะไรนะครับเราต้องรอถึงวันกิจกรรมก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ skin พิเศษในช่วงกิจกรรมนะผมจำนวนสาม skin skin ละห้าร้อยเพชรนะก็มี skin มาขายนั่นแหละตามปกติของเกมมดเวลามีอัพอะไรก็จะมี skin ขายแล้วก็มีไปเก็บ อ่าไปเก็บอะไรวะไปเก็บเอ่อไปเก็บ ของมาให้แต้มเต็มอ่ะ แล้วก็ summon แมลงขึ้นมาแค่นั้นน่ะง่ายๆในช่วงเวลากิจกรรมเราจะได้รับรางวัลพิเศษมา login เออก็มี login daily ด้วยนะฮะก็จะได้ของเพิ่มขึ้นเวลาเราเข้ามาเล่น ลดเวลาในการเกิดของสิ่งต่างๆนี้อ่ะก็เป็น pattern เดิมๆลดลงครึ่งหนึ่งมดแดงจากสิบสองชั่วโมงก็เหลือหกฟาร์มเพี้ยจากหกชั่วโมงก็เหลือสี่แค่นั้นแหละ แล้วก็สามารถเพิ่มแต้มได้ด้วยวิธีดังนี้ก็ง่ายๆเลยกำจัดรังมดสองร้อยแต้มเก็บน้ำผึ้งจากเพี้ยขึ้นอยู่กับน้ำผึ้งที่ได้นะได้ได้น้ำผึ้งเท่าไหร่ก็ก็เท่ากับ เท่ากับแต้มเท่านั้นแหละเก็บลูก acorn ยี่สิบห้าแต้มหนึ่งลูก แล้วก็เก็บชิ้นส่วนสับปะรดไปยังห้องเก็บของหนึ่งแต้มหนึ่งชิ้นนะผมเอ้ยสับปะรดเหรอ ฟักทองหรือเปล่าน้องพิกกี้แปลผิดหรือเปล่าสับปะรดเหรอเขาบอกจะมีฟักทองไหมเหรอ จะมีฟักทองน่าจะเป็นฟักทองพิกกี้น่าจะเขียนผิด นะฮะแล้วก็ได้ฟีโรโมนจากการต่อสู้หนึ่งแต้มหนึ่งฟีโรโมนนะครับผมดูโฆษณาหนึ่ง หนึ่งแต้มหนึ่งโฆษณาหนึ่งแต้ม อืมผมว่าก็จะน่าจะมี อะไรวะน่าจะมี ลูก acorn ก็น่าจะเปลี่ยนเป็นลูกฟักทองอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าไม่รู้ต้องไปรอดูเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลามีกิจกรรม อีเวนท์ที่เป็นแมลงตัวใหม่อะไรมาอย่างเงี้ยแบบเขาก็จะเปลี่ยนธีมในเกมนะธีมในเกมก็จะเป็นตามกิจกรรมนั้นๆนะลูกแบบลูกฟักเอ้ยลูกลูก acorn ก็จะกลายเป็น เหมือน Easter egg ก็จะกลายเป็นไข่แล้วก็เหมือนเหมือนกิจกรรมกิจกรรมฮาโลวีนก็จะกลายเป็นฟักทองอะไรอย่างนี้เนาะก็ นั่นแหละ basic พื้นฐานเลยสำหรับเกมมดใครที่เล่นมานานก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไงแล้วถึงเวลาเราควรจะทำตัวยังไงนะครับผมก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นนะก็ พอถึงเวลากิจกรรมที่เราต้องไปเก็บอ่ามดเนี่ยเอ้ยเก็บไปเก็บ ไปฟักฟักทองเออ ผมแนะนำนะ จิต ไอไอตัว เวลาในเกมนี้เนี่ยมันจะรีตอนเจ็ดโมงเช้าเขาเขาไม่ได้รีตอนเที่ยงคืนนะเขาจะรีตอนเจ็ดโมงเช้า เพราะงั้นแนะนำว่าใครที่อยากจะเก็บ ห้ามเก็บตอนเจ็ดโมงเช้าให้มันเลยเจ็ดโมงเช้าไปก่อน เราถึงจะเก็บได้สองครั้งนะครับผมเพราะว่าเวลาเรากดซอสปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมไอ้ลูกฟักทองนั่นน่ะ แล้ววันต่อมา อ่า <laughs> ยังไงวะวันต่อมาเราก็มาเก็บได้อีกทีนึงนะครับผมแต่ถ้าเราเก็บตอนเจ็ดโมงเช้าอ่ะมันจะเป็นตอนที่เกมรีพอดีคือเขาจะ reset ทุกอย่างเลย แล้วมันจะทำให้ เราเนี่ย summon แมลงในวันต่อไปไม่ได้ถ้าเรามาเก็บตอนเจ็ดโมงเช้าหรือก่อนเอ้ยหรือหรือเจ็ดโมงเช้านั่นแหละ แนะนำให้ไปเก็บหลังเจ็ดโมงเช้าไปเยอะๆเลยสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับอัปเดตมาแจ้งข่าวสารให้เพื่อนๆน้องๆที่ยังเล่นเกมมดอยู่นะครับผม ว่ามีกิจกรรมใหม่มาแล้วนะใครที่ไม่ได้เล่นนานก็อยากเข้ามาเก็บแมลงสะสมไว้ก็เข้ามาเก็บกันได้ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย